ล่องใต้ไปกับ 3 หนุ่มคิมม่อนบาส ริชชี่นักแสดงจาก Endpresso ปณิธานหวานน้อย กระแสแรงทีเดียวสำหรับหนังรักของคนที่ไม่อยากมีความรัก Endpresso ปณิธานหวานน้อย หนังรักเรื่องแรกของค่ายน้องใหม่ ดราก้อนฟิล์ม โดยผู้อำนวยการสร้างคนเก่งโบ กันธนัท กิตติธีรธรรมกำลังฉายเอาใจคอหนังในโรงภาพยนตร์อยู่ในขณะนี้ และเพื่อตอกย้ำความแรง คุณโบบอสใหญ่ดราก้อนฟิล์มชวนนักแสดงจากหนังเรื่องนี้ล่องใต้ไปพบปะแฟนคลับคอหนังและพ่อแม่พี่น้องถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเลยทีเดียว แฟนๆ จะได้พบกับ 3 หนุ่มหล่อคิมม่อนวโรดม บาสธนพลและริชชี่ ปรับวันอาทิตย์ที่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 สหไทยสุราษฎร์ธานีโรงที่ 6 รอบ 14 นาฬิกากิจกรรมเริ่ม 13:30 น.กิจกรรมภายในงานทุกท่านจะได้รับความสนุกเสิร์ฟความกลมกล่อมกับทุกรสชาติจากเหล่านักแสดง Endpresso ปณิธานหวานน้อย กับกิจกรรมสุด exclusive พร้อมรับของที่ระลึกสุด cute ที่คุณต้องไม่พลาด โอสาวบ้างงานสายติสต์ที่ชอบใช้ชีวิตอยู่ในหัวของตัวเอง จนเธอกลายเป็นสาวติดกาแฟที่คิดมากเกินควร วันหนึ่งโชคชะตา ได้นำพาเธอไปพบกับทายาทศิลปินรุ่นใหญ่ ผู้ถูกใจในความแปลกแหวกแนวของเธอ เขาจึงชักชวนให้เข้าร่วมงานศิลปะแห่งความรักณสตอนล่าคาเฟ่จังหวัดเชียงรายในฐานะโปรดิวเซอร์ของงานโอถือโอกาสรับงานนี้เพราะต้องการพักผ่อนและทำตัวห่างกันสักพักกับเบนซ์แฟนหนุ่มที่เธอไม่เคยเอ่ยปากรับคำว่าคบกัน เพราะเบนชอบตามตื้อแถมยัง skinship สุดๆการเดินทางของหัวใจจึงเริ่มขึ้น เมื่อฝ่ายหนึ่งออกตามหาความหมายของคำว่า รัก ส่วนอีกฝ่ายออกตามหาความสัมพันธ์เพื่อเติมเต็มให้คำว่า รัก นั้นสมบูรณ์ นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีคิมม่อนวโรดมเข็มมนทามีโอกาสได้ร่วมงานกับค่ายดราก้อนฟิล์มเป็นครั้งแรกในภาพยนตร์รัก Endpresso ปณิธานหวานน้อย หนังรักของคนที่ไม่อยากมีความรักของผู้อำนวยสร้างคนเก่งโบกันธนัทกิตติธีรธรรมที่จะมีคิวฉายในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 7 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ในโรงภาพยนตร์ คิมม่อนได้รับเทียบเชิญจากผู้กำกับมากฝีมือเสนาเพชรพุทธิพงษ์พรหมสาขาณสกลนครและนีโน่รัฐบาล Exclusive Producer ให้มารับบทเดฟเซียนกาแฟที่ผ่านเรื่องราวในชีวิตมากมายเพียงลำพัง เขาตัวคนเดียวมานานจนทำให้เขามีภาวะซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัว เขาเป็นคนมีบุคลิกแบบคนฉลาดดูดี แถมยังมีทักษะจิตวิทยาที่แพรวๆ และมักจะมีคนสนใจในบุคลิกของเขาอยู่เสมอ โลเกชันหลักในการถ่ายทำตัวละคร เดฟ อยู่ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งที่นั่นทำให้คิมม่อนได้ฮีลใจกับหลากหลายเรื่องราวทั้งสถานที่ถ่ายทำและบรรยากาศในการดริปกาแฟ ที่เขาบอกว่าได้เติมเต็มให้กับชีวิตตัวเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Endpresso เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปณิธานหวานน้อย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดราก้อนฟิล์ม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดราก้อนฟิล์ม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิววีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิวทิติภูมิ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมเบิลขีดล่างสิริวลี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมเบิล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิมมอนวาโรดอม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิมมอนวโรดม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโนภูวเนศ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซียนรัง